สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าของเกม Infective Wild ฝากกลุ่มกันด้วยกลุ่มเฮงๆเข้ามาแล้วเราคือเพื่อนกันนะครับ โอเคมาครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะเริ่มจากทุนร้อยกำไรหมื่นวันนี้วันแรกครับกับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีครับ ผมพกทุนสองร้อยเรามาดูหน้าสัญลักษณ์เกมครับ เป็นตัวแมวแพงสุดแล้วก็อีกาตามลำดับครับหน้าถัดไป วายก็เป็นแพร่เชื้อได้แมวกับอีกาเท่านั้นนะครับ ส่วนหน้า combo มีการชนะ สี่สิบ วิธีครับ อ่ะ เปิดโทโบสิบ spin เลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ลุยกันครับ เรามาดูโอกาสการจ่ายของเกมใหม่กับค่าย Pragmatic กันหน่อย เกมนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับใหม่สำหรับผมเลย มาลองชิมลางกันก่อน เท่าที่อ่านหน้ากติกานี่คือตัววายมันจะติดแค่ตัวแมวกับอีกาเท่านั้นฮะ ดูแล้วถ้าจะยากฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนหน้า feature เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแน่นอนครับ แต่มาลองดูหน้าตัวเกมกันก่อนครับ ไม่มาเลยสักเอ๊ะหนึ่ง แปลกๆซะแล้วว่ะ <laughs> โอ้โห อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบหรือหวานใจฮะ มาแล้วครับวายมาหนึ่งตัว แล้วก็แพ้เชื้อครับสามตัวเท่านั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปครับเกมนี้ดูถ้าจะยากครับตัววายติดเชื้อแค่มีอีกาและแมวเท่านั้นครับ ไปครับจบเรียบร้อย รอบที่สาม turbo spin สิบครับ สามสิบ spin กินเข้าไปแล้วทุนเรายังสองร้อยสิบสองนะครับ มันแดกแค่ยี่สิบบาทนะตอนนี้ ปึ๊บสามสิบ spin ครับ จ่ายมาหนึ่งไหมสวยครับ แตกนอกมายี่สิบสี่ มาวะทุนกลับขึ้นคืนครับเราต่อฮะท่านผู้ชมครับ รอบที่สี่ สี่สิบ spin ครับท่านผู้ชมครับ อยากจะเข้า free game แบบสวยๆนะไม่อยากซื้อเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ แต่ต้องดูหน้าเกมก่อนดันไหวถ่ายไหวหรือเปล่า ถ่ายไม่ไหวก็ซื้อ spin เอาครับท่านผู้ชมฮะ แม่งไม่รู้เลือกเกมถูกหรือเปล่านะ <laughs> เลือกเล่นเกมนี้ทุนร้อยจะไต่กำไรหมื่นได้ <laughs> โอ้โหดูท่าแล้ว ยังเงียบอยู่ครับท่านผู้ชมฮะ เลือกเกมใหม่ซะด้วยเราดูเหมือนจะเก่ง เย็ดเค มาสองตัว scatter เกมนี้ก็เข้า feature สองตัว scatter ครับทุกคนครับมาเรามาซื้อ spin กันเลยดีกว่าครับ หมายแรกครับ scatter มาสามตัว ปึ๊บ
Jack-o'-lantern sliced away.
โอ้ น่าสนใจดีครับ หน้าสุ่มมาเป็นแบบนี้เลยเพิ่ม spin สูงสุด สามตัวครับ ได้สิบสอง spin ทุกคน มา ปึ๊บวายมาหนึ่งตัวครับ อืมตัววายนี่คือค้างเหมือนตวิตี้เฮาครับท่านผู้ชมครับแล้วติดเชื้อมา ติดไป ติดไปวายมาข้างล่างอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ มาก่อนแม่หนึ่งดอก ว้าสวยไว้ โอเคอยู่ครับทุกคนครับ ลุย ลุยไป ได้แมวมาหนึ่งตัว ปาบเข้าให้ครึ่งแผง แล้วมาอีกดอกครับ มาอีกดอกแถมอีกดอก นี่ไง โอ้โหรอบนี้เต็มแผงว่ะเอ้ยแล้วมาดีซะด้วยครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยไว้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก วายหกตัวครับ หน้าเกมยากฟีเจอร์ง่ายๆแบบนี้ละพี่ชอบเลย ไปต่อครับทุกคนครับ แม่งมาดีซะเหลือเกินเนี่ยซื้อกันอีกไม้ต่อเนื่องฮะ หกตัววายมาอีกแถมอีก อึ้งเอาให้ ปี สุดเกินครับหนึ่งร้อยสิบสอง แถมอีกหนึ่งตัวแถมทุกดอกเลยมาจังหวะนี้ห้าสิบสี่ครับ ผมจะขึ้นสี่ร้อยครับ ไม่ยากเกินครับขึ้นสี่ร้อย อี ห้าสิบเก้าครับ ไปต่ออย่างนี้มาดีแบบนี้ไม่รอช้าครับไปต่อแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสารภาพตามตรงเลยครับคิดว่าไม่ใจยากในหน้าเกมและฟรีเกมนะกติกามันดูตึงจัดครับทุกคนเนี้ยวายติดได้แค่แมวกับอีกาเท่านั้น พอเล่นไปเล่นมาเอ้าดูดีเฉยมารัวนะแต่ไม่มีตัวคูณอย่างเดียวที่รอลุ้นก็คือตัววายให้ได้เยอะเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับมาเราไปกันต่อครับ ไม้ร้อยยี่สิบจัดไปขอเลขสามเยอะๆก็แล้วกัน เลขสามมา ปุ๊บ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 โอ้โห ไอเชี่ย ไม่มีสักตัวหนึ่งเลขสามแต่ไม่เป็นไรครับสิบสองสปินเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ มา เรามาลุ้นหน้าวายกันดีกว่าครับ ขอวายเยอะๆหน่อยก็แล้วกันเพิ่งมาตัวหนึ่งครับแปดสปิน มาหมุนถัดไปขอสักสองตัว โอ้โห เจ็บจี๊ดเหลือเกินตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ แม่งท่าจะโดนว่ะ โอ้โห ชมอยู่เมื่อกี้นะชมอยู่เมื่อกี้ แม่งแล้วหายเลยครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหรอบนี้ได้วายสามตัวเท่านั้น เอาวะ อึ๊บ แตกครับไม้นี้กูแตกเรียบร้อย เอาวะ เรียบร้อยหอยเสียบไปดิ สี่สิบครับท่านผู้ชมมา โอ้โห เราเริ่มจากทุนสองร้อยตอนนี้ก็กำไรสองร้อยครับท่านผู้ชมครับ มามาต่อผมอยากลอง bet สองดูว่ะท่านผู้ชมครับแต่เมื่อกี้แม่งจ่ายมาสี่สิบ โอ้โหทรงอย่างเสียว <laughs> ยังไงแล้วก็ต้องลองให้สุดครับดูกันไปกับเกมใหม่ Turbo Spin สิบสักสิบรอบดูครับ ในเกมผมว่ามันไม่ค่อย work ว่ะ ลองมาไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันเท่าไหร่นะ ปึ๊บ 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 นี่มันค่อนข้างเล่นยากครับทุกคนครับหน้าเกมนะ และไม่มีตัวคูณไม่มีเสริมอะไรให้เราเลยฮะ อืม ไปเราต้องหน้าซื้อ feature เท่านั้นครับผมว่ามันจะล็อกตัววายให้เรานะฮะ เล่นง่ายกว่าเยอะซื้อ free game มา สักสามหมุนสามมาหลายๆตัวไอ้สามหลายๆตัวเออมา สวยครับสวย สิบหก spin ครับรอบนี้ เย็ดเค อย่างเยอะ ตัววายมาสองครับ เฮ้ย เอาวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ย มาแล้วห้าตัว <laughs> มาโคตรเร็วนะ โอ้โหมีประเด็นแบบนี้มีประเด็นว่ะ ผางห้อยผางห้อยเอาดิเฮ้ย ปึ๊บ ติดดีครับติดดี แต่ยังไม่มีตัวใหญ่มาให้ มาพูดถึงก็มาเลยตัวใหญ่มาดิ หนึ่งลายแน่นอนมาแบบนี้เต็มแผงเต็มกระดาน มารัว ขอวายสักหกตัวสักหกตัวนะ อย่างน้อยต้องมีวายหกตัว อือหือ ได้วายแถวกลางนี่โอเคครับทุกคนเนี่ย มาว่ะอีกา อีกาว่ะ อีกาเว้ย ปึ๊บก็ให้ เน้นเน้นครับดอกนี้ เน้นเน้นเลย วายห้าตัวก็มาเฮ้อ แถมไหมแถมมีแถมอยู่ครับมีแถมอยู่ท่านผู้ชมครับ นี่ เต็มกระดานอีกหนึ่งรอบ ขึ้นพันครับท่านผู้ชมครับ จากทุนน้อยเราโอ้โหแล้ววายมาเสริมมาทีหลัง มาช้าแต่มานะ พับเข้าให้ อีกหนึ่งรายครับเก้าสิบหก จบเท่าไหร่ แล้ววายมาอีกตัววะ โอ้โห รอบนี้วายอย่างเยอะ พันสองครับทุกคนครับกำไรนอกนอก โอเคทุกคนครับจากทุนร้อย ก็ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ บวกกันที่ หนึ่งพัน ทุกคนครับเราต้องต่อกันนะ เอาให้สุดครับแต่คงจะไม่ หนึ่งหมื่น วันนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับค่อยๆเล่นเรื่อยๆนะขยับทุนเราไป อ่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลย รอบต่อไปเกมอะไรรอได้เลยครับ